สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็โชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Devil แล้วก็เป็นไพ่ Page of Wands ไพ่ Judgment นะครับ ไพ่ The Tower แล้วก็อัศวินถือดาบ ไพ่ Ten of Wands ไพ่ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่ Four of Cups 9 ถ้วย ไพ่ใบสุดท้าย King ถือถ้วย อิทธิพลใต้สำหรับไพ่ The Magician นะครับไพ่เงินไม่ได้ปรากฏขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ตรงนี้กันต่อนะครับในท้ายคลิปเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เด็กถือไม้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวของชาวมังกรลัคนามังกรได้เป็นไพ่ Page of Wands Page of Wands เนี่ยเป็นไพ่กลางๆนะครับแปลว่าคุณเองอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นดาวเสาร์ยังโคจรทับลัคนาของคุณอยู่แต่ข่าวดีนะครับก็คือวันที่1มีนาคมในช่วงของเดือนหน้าเนี่ยดาวเสาร์จะเลื่อนขึ้นไปนะครับนำหน้าลัคนาก็จะออกจากลัคนาของคุณไปทำให้ความอึดอัดความตึงเครียดความมีปัญหาต่างๆจะค่อยๆฟื้นฟูในทิศทางที่ดีแล้วหนึ่งเด็กถือไม้หมายถึงการเริ่มต้นอย่างหนึ่งเหมือนกันแปลว่าเราต้องค่อยๆแบบประคับประคองไปอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบนะครับเพราะว่าตามดวงชะตาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นดาวอาทิตย์กำลังกุมกับดาวเสาร์นะครับเป็นดาวคู่ธาตุไฟกุมลัคนามันอาจจะทำให้ตัวเราค่อนข้างแบบหุนหันพลันแล่นมีความรู้สึกที่แบบโกรธง่ายนะครับเพราะได้คู่ธาตุไฟร้อนรนวิ่งเต้นต่างๆนะครับเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปเด็กถือไม้ขึ้นมาเพราะว่าการงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปได้ทีละเล็กทีละน้อยแต่ก็จะมีความมั่นคงขึ้นมาภายหลังนั่นเองนะครับ ช่วงนี้มันอาจจะดูยากลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่ามีไพ่ Ten of Wands Ten of Wands ก็ไม่ได้เป็นไพ่เสียเนาะมันเป็นไพ่กลางๆ2ใบนี้นะครับเป็นไพ่กลางๆแต่ไพ่เด็กถือไม้เนี่ยค่อนข้างเกือบดีเพราะว่าอะไรครับมันหมายถึงการพัฒนาการต่อยอดแบบแตกขยายออกไปแบบทีละเล็กทีละน้อยที่ไม่ต้องแบบหวือหวาอะไรแบบนี้ครับมันจะไม่ผิดพลาดเพราะว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างละเอียดถูกไหมครับรอบคอบเพราะดาวประจำตัวคือดาวเสาร์เป็นการวางแผนเป็นการวางระบบถึงแม้จะเหนื่อยถึงแม้จะหนักแต่ชาวมังกร สามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวการมั่นคงนะครับได้ดีมากๆเลยสิ่งที่คุณกำลังทุกข์ใจวิตกกังวลเหนื่อยกับการแบกภาระมันกำลังมาถึงณจุดเปลี่ยนแล้วอย่างที่บอกไปว่าในช่วงของประมาณเดือนมีนาคมนะทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็หลุดพ้นไปได้จริงๆเอฟเฟกต์เนี่ยนะครับของชาวมังกรเนี่ยตอนนี้คือดาวเสาร์เนี่ยส่องกระแสสัมพันธ์ไปข้างหน้าแล้วนะครับจริงๆแล้วยังไม่ออกจากราศีมังกรแต่เทียบเท่ากับดาวเสาร์เนี่ยไปถึงเรือนข้างหน้าแล้วมันแปลว่าการโฟกัสไปในระยะ long term นะครับหรือสิ่งที่คุณกำลังคิดสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยกำลังไปสู่สิ่งที่พัฒนากว่าเดิมนะครับคุณถึงยอมที่จะแบกภาระก่อนเพราะว่า10ไม้หมายถึงการรวบรวมการแบกภาระแล้วจะมั่นคงภายหลังมันเหมือนกับเราทำงานทั้งเดือนแล้วเราได้รับเงินเดือนในปลายเดือนนั่นแหละมันก็คือแบบนั้นนั่นแหละหมายถึงเราจะเหนื่อยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่30 31ถูกไหมแล้วเราก็จะได้เงินเดือนในวันที่1โดยประมาณอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเราจะเหนื่อยก่อนแต่เราจะมีความมั่นคงแล้วก็ได้รับผลตอบแทนภายหลังนั่นเองค่อยๆคิดค่อยๆทำเด็กถือไม้เนี่ยไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบเพราะตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็ล้ากับในเรื่องของการทำงานอยู่พอสมควรก็อาจจะต้องใช้เวลากับการปรับในเรื่องของรูปแบบนะครับกับการทำงานนิดนึงเนาะเพราะว่าในช่วงของเดือนนี้คุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเบื่อเบื่ออยากอยากมีความรู้สึกที่เหมือนกับน้อยเนื้อต่ำใจบ้างในสำหรับบางคนเนาะเพราะอาจจะดูดีดูมีปัญหาในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจอะไรค่อนข้างร้อนรนนิดนึงอย่างที่บอกไปว่าน่าจะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรกุมลัคนาของชาวมังกรนะครับ แล้วก็มาจากภพเรือนมรณะด้วยอาทิตย์เนี่ยมาจากภพเรือนมรณะมาทับลัคเนาะมันก็จะมีความรู้สึกร้อนรนไปทับกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟคือดาวประจำตัวร้อนรนถึงตัวเองมีความรู้สึกเครียดตึงวิตกต่างๆนานานะครับมีปัญหาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับและก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพในเรื่องของไมเกรนความเครียดความดันสายตา นะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็การบาดเจ็บที่เท้านะครับชีพจรลงเท้าเดินทางบ่อยนะครับทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับเหนื่อยมากหน่อยแบบนี้เป็นต้นคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ต้องแบบเยียวยาตัวเองนิดนึงเนาะมีไพ่ Four of Cups คือบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกคาดหวังกับสิ่งที่เราอยากจะไปอยากจะทำเพราะดาวคู่ธาตุไฟมันกระตุ้น passion ของคุณค่อนข้างเยอะต่อให้คุณทำเหนื่อยแค่ไหนคุณก็ทำไปนะครับไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยแต่ร่างเราจะพังไปได้เนาะดังนั้นเนี่ยพยายามโฟกัสแบบในระยะ long term อีกสักนิดหนึ่งเนาะอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปเพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีภาวะของความเครียดความกดดันอย่างที่บอกไปว่าระมัดระวังเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองที่บอกไปข้างต้นด้วยเช่นกันนะครับ คุณเองอาจจะต้องใช้ในลักษณะของการปรับมุมมองปรับ mindset ปรับความคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะต้องใช้การ balance การสมดุลมีไพ่ The Temperance The Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงการสมดุลการ balance นะครับบางอย่างมันก็ไม่ได้ดีแบบ 100% แต่มันก็ไม่เสีย 100% เนาะบางคนอาจจะมีการแบบคิดหรือมีความคะนึงหรือมีความรู้สึกที่เบื่อหน่ายอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะว่าดาวคู่ธาตุไฟเขากุมตัวเราเรารู้สึกว่าร้อนรนเหลือเกินอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยได้มีความรู้สึกมีการทะเลาะมีปากมีเสียงกับบุคคลอื่นรอบข้างรอบตัวบ้างหรือบางคนอาจจะมีภาวะของความรู้สึกที่แบบทะเลาะกันได้นะมีไพ่ The Tower อาจจะมีความรู้สึกอยากจะจบอยากจะไปนะครับแบบนี้เป็นต้นมีไพ่ Devil มาด้วยบางทีอ่ะคุณอาจจะโดน ปัญหาลุมเร้าหรือปัญหาถูกเพื่อนร่วมงานนะครับอาจจะแบบ ไม่โอเคกับเรา discredit กับเราหรือมีปัญหากับเราหรือเลื่อยขาเก้าอี้ใดๆหรือเราอาจจะมีความรู้สึกมีปัญหามีความขัดแย้งกับ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าอาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังค่อนข้างสูงนะอาจจะมีปัญหาของการจบเลิกลากันไปสำหรับหุ้นส่วนได้นะครับเพราะ Devil เนี่ยบางทีแล้วเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าการคิดการตัดสินใจการถูกเอาเปรียบนะครับแบบเนี้ยคุณอาจจะเสียเปรียบได้มันอาจจะทำให้เราต้องยุติการลงทุนร่วมอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นก็พยายาม เปิดรับในสิ่งที่ดีและบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปเนาะเพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบเบื่อแล้วอะที่จะทำงานอยู่นี่นะครับถ้าต้องร่วมงานกับคนอื่นมันอาจจะมีความรู้สึกที่แบบไม่ได้ดั่งใจเลยมีความรู้สึกแบบไปตายเอาดาบหน้าดีกว่านะครับหรือมันมีความรู้สึกที่เหนื่อยล้ากับการทำงานหรือเหนื่อยล้ากับการที่เราต้องอดทนกับการทำงานกับบุคคลอื่นที่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันแบบนี้เป็นต้นเนาะมันมีความรู้สึกที่เราแบบโหยหาสิ่งอื่นที่มันเป็นแบบอนาคตที่ดีแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยังมีโอกาสการหลุดพ้นไพ่ The Judgment หมายถึงการหลุดพ้น หมายถึงการเคลียร์ปัญหา หมายถึงการชดใช้สิ่งต่างๆที่เราได้กระทำมาในอดีตแล้วนะครับ มันก็จะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไพ่ The Tower คือเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่เราจะอยู่แล้วนะครับ เราก็อาจจะแบบ พังทลายมันไปจบสิ้นนะครับ แล้วเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่มีการเริ่มต้นใหม่ เด็กถือไม้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ Judgment หมายถึงการหลุดพ้น การปล่อยวาง ก็แปลว่าเราจะสามารถหลุดพ้นและปล่อยวาง สามารถที่จะเริ่มต้นงานใหม่ได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะมีงานอื่นทำก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานในที่อื่นๆนะครับ หรือสามารถที่จะมีการเริ่มต้นกับในเรื่องของการทำงานอื่นๆได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เราควรจะต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดนิดนึงเนาะ พยายามต่อสู้ดิ้นรนนิดนึง เพราะบางทีมันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนักแหละ มันอาจจะมีการแบกภาระอย่างที่คุณเป็นนั่นแหละนะครับ แต่เราก็ต้องพยายาม เขาว่าเหมือนมีเหตุและมีผลนิดนึงกับการคิดการตัดสินใจ อย่าทำอะไรด้วยขาดสติ หรืออย่าทำอะไรด้วยการที่แบบเหมือน คิดแล้วก็ตัดสินใจโดยการแบบเอาแต่ใจเกินไปนะ พยายามมีเหตุและมีผลนิดนึงเนาะ ราชาถือดาบมา ราชาถือดาบเนี่ยบางทีเราก็มีอีโก้ มีความรู้สึกที่แบบ เราก็มีศักดิ์ศรีอ่ะ จะอยู่ต่อไปมันก็มีความรู้สึกอึดอัด มันมีความรู้สึกที่แบบทำอะไรไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเพื่อความ สบายใจ เราก็อยากจะเปลี่ยนงาน หรืออยากจะทำงานอื่นๆ อะไรแบบเนี้ยก็ได้เนาะ เพราะมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลง มันก็เปลี่ยนแปลงได้แหละ ถ้าเราพยายามมีเหตุและมีผลสักนิดนึงนะครับ การเปลี่ยนแปลงของคุณมันจะ เขาเรียกว่าเหมือนกับมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ทำให้เราสามารถปลดปล่อยได้อย่างที่เป็นแหละเนาะ ประมาณนี้ หรือคุณพยายามอดทนตั้งใจอีกหน่อยนึง กับการต่อสู้การดิ้นรนพยายามปล่อยวางกับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้ามันไม่เหนือบากว่าแรง ถ้าเขาไม่ได้มาแบบเหมือนเราอยู่ในที่ของตัวเองแล้ว รักตัวเองอยู่ในที่ของตัวเองนะครับ เยียวยาตัวเองแล้ว ถ้าเขายังหาเรื่องเรา เขายังใส่ร้ายเรา เขายังทำอะไรไม่ดีกับเรา ก็พยายามเฟดตัวออกมา หรือคุณอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนงานไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะไม่งั้นมันก็อาจจะเกิดปัญหาเรื้อรังได้ ถ้าเราไม่เฟดตัวออกมา หรือเราอาจจะมี mindset ที่ติดลบ แล้วก็มีความเครียดสะสมในเรื่องของการทำงานได้นะครับ แบบนั้นเป็นต้น มีความร้อนอกร้อนใจ อยากมีการเปลี่ยนแปลง อยากมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็พยายามเยียวยาตัวเองให้มากๆ แล้วพยายามเขาเรียกว่าหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทน มันก็จะเป็นอะไรที่ดีกับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกัน อย่างที่บอกแหละว่าคุณสามารถหลุดพ้นจากปัญหา แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆที่มันขุ่นข้องหมองใจอะไรที่มันไม่ลงตัวจะค่อยๆลงตัวมากขึ้นจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นพยายามอย่าใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจมากจนเกินไปพยายามใช้เหตุและก็ผลนิดนึงเนาะมีคิงถือถ้วยแปลว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนยังคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนกับตัวคุณนะยังมีคนมีเมตตามีเสน่ห์ดึงดูดทำให้คนอื่นยังคอยแบบช่วยเหลือเราได้ยังสามารถที่จะเหมือนกับแนะนำตัวคุณได้นะครับกับการทำงานการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังมีคนแบบอุปถัมภ์อุ้มชูกับตัวคุณแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวคุณนั้นอยู่รอดปลอดภัยกับในเรื่องของ การงานนะครับหรือการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นมากขึ้นเช่นกันนะครับมีไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The Magician The Magician เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองสามารถที่จะหลุดพ้นและหาทางออกได้หรือมีสติมีไหวพริบมีปฏิภาณกับการที่จะเอาตัวรอดได้นะครับถ้าเรายังมีสติในการดำเนินชีวิตมีไหวพริบมีปฏิภาณคุณยังสามารถเอาชนะกับปัญหาและอุปสรรคสามารถจบปัญหาได้และเริ่มต้นสิ่งดีๆได้เปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีได้แล้วเราจะมีความสุขความสมหวังนะครับหรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะดูเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการได้มากขึ้นถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วแบบนี้เป็นต้นเพราะคิงถือถ้วยเนี่ยแปลว่าก็เหมือนสภาวะแวดล้อมคนอื่นก็อาจจะดูโอเคกับเราอยู่นะครับแล้วก็สภาวะแวดล้อมความกดดันที่เรามีก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะครับเพราะมันเป็นไพ่ใบสรุปด้วยเช่นกันเนาะ มีความหวังใหม่นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภกันต่อขอโชคลาภแล้วก็การเงินนะครับให้กับชาวราศี มังกรลัคนามังกรด้วยนะครับ The World แล้วก็เป็นไพ่ Strength ไพ่ Five of Swords โอเคปัญหาของความขัดแย้งนะครับคุณจะสามารถยุติได้ ปัญหาแห่งความขัดแย้งคือ Five of Swords สังเกตดูว่ากำลังต่อสู้กันนะครับแต่มันจะสามารถเอาชนะได้จากไพ่ Strength Strength คือคุณต้องเป็นผู้ที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็พยายามใช้สติปัญญากับการสะกดข่มนะครับคุณจะสามารถเอาตัวรอดได้สามารถที่จะ เคลียร์พลังงานตรงนี้ได้สามารถจบสิ้นกับปัญหาได้ The World The World หมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่นะครับไม่มีใครทำร้ายคุณได้ถ้าเรามีสติกับการยับยั้งและก็พยายามหาทางออกหาทางเอาตัวรอดให้ได้แล้วคุณจะมีประสบผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางไกลนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็หลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์ใจตรงนี้ได้ ใครที่ลงทุนนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบได้ลาภลอยนิดหน่อยนะครับแต่ช่องนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับแค่มาพยากรณ์ว่าอาจจะได้แต่มันคงไม่คุ้มเสียก็พยายาม ลงทุนแต่น้อยนิดนึงนะครับสำหรับการซื้อลาภลอยเนาะเพราะว่าการลงทุนอาจจะค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยคุ้มแหละพูดง่ายๆประมาณนี้แล้วก็อย่าให้คนอื่นยืมเงินเพราะว่ามีไพ่เดวิลเกิดขึ้นเนาะการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างอยู่ตัวในระดับ ปานกลางนะครับอาจจะไม่ได้บ้างมากหรืออาจจะไม่ได้น้อยแต่ก็พยายามสมดุล balance นิดนึงเนาะแต่การเงินยังถือว่าโอเคพอได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ